นี่ คุณไม่คิดจะช่วยฉันทำความสะอาดห้องบ้างเลยไง ห้องนี้มันไม่ใช่ห้องของฉันคนเดียวนะ
คุณจะอะไรนักหนากับผม ผมเป็นผู้ชายนะ คุณจะให้ผมมาทำงานบ้านแบบนี้เหรอ คุณเป็นผู้หญิงอ่ะ คุณต้องทำอ่ะ มันถูกแล้ว ทำไปเถอะนา น่ารำคาญจริงๆเลย
ฮัลโหล คุณ ฉันรู้สึกฉันจะไม่สบายอะตัวร้อนๆ คุณพาฉันไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
คุณก็โทรไปหาแม่คุณสิ จะโทรมาหาผมทำไมเนี่ย ผมยุ่งอยู่คุณไม่รู้หรือไง โตขนาดนี้แล้วยังทำเป็นเด็กไม่ได้
คุณ คุณ ที่รัก ค่าใช้จ่ายที่บ้านของเดือนนี้จะหมดแล้วอ่ะ ฉันขอเงินหน่อยได้ไหม พอดี
อะไรนะ มาขอเงินอีกแล้วเหรอ คุณอะประหยัดประหยัดใช้หน่อย วันๆคุณอยู่แต่บ้านอะคุณเอาไปทำอะไรหมด หรือว่าคุณจะเอาไปซื้อเสื้อผ้า ดูสารรูปของคุณสิ จะไปซื้อเสื้อผ้า ซื้อไปก็เปลืองซะเปล่า นี่คุณ ที่คุณบอกว่าจะหย่ากับผมอ่ะ คุณช่วยบอกเหตุผลกับผมหน่อยได้ไหมว่าเพราะอะไร
ฉันก็ไม่รู้นะ ว่าความรู้สึกเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ความรู้สึกที่ฉันไม่อยากอยู่กับคุณแล้ว คุณรู้ไหม ว่าในวันที่ฉันป่วย ฉันต้องฝืน พาตัวเองไปโรงพยาบาลคนเดียว เพราะคุณไม่สนใจฉันไม่ใส่ใจฉัน หลายปีมานี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ฉันไม่เคยสนใจไม่เคยโทรตามไม่ว่าคุณจะกลับดึกแค่ไหน เพราะว่าฉันไม่อยากทำให้คุณหนักใจ ตอนนั้นคุณหัวเราะผู้ชายคนอื่นที่เมียเขาโทรตามทำให้ขายขี้หน้า คุณคงมองว่าการที่มีคนควบคุม มันทำให้คุณไม่มีอิสระสินะ เราคบกันมา5 ปี 4 ปีแล้วนะ ที่ในใจฉันไม่เคยรู้สึกว่าคุณเป็นสามีเลย คุณมันก็เป็นได้แค่พ่อของเด็กในท้องเท่านั้น
นี่คุณ นี่เราคบกันมาตั้ง5 ปีแล้วนะ คุณจะหย่ากับผมจริงๆเหรอ จิตใจคุณทำด้วยอะไร แล้วลูกของเราล่ะ
ลูกในท้อง คุณถามหาลูกในท้องฉันเหรอ เพราะคุณไม่เคยใส่ใจฉัน คุณถึงไม่รู้ว่าฉันท้อง ที่ผ่านมา คุณทำให้ฉันทุกข์ทรมานมากในห้องห้องนี้ ตอนนี้ฉันท้อง ฉันยังต้องออกไปหางานทำ เพราะไม่อยากมาขอเงินคุณอีก คุณไม่เคยช่วยฉันทำงานบ้านเลยสักครั้ง ฉันผิดหวังในตัวคุณมาก แล้ววันนี้ ฉันไม่ต้องการคุณอีกแล้ว ใบไม้ไม่ได้เปลี่ยนสีภายใน1 วัน ใจคนก็เหมือนกัน ในเมื่อใจแลกใจไม่ได้ ฉันเปลี่ยนคุณไม่ได้ ฉันก็แค่เปลี่ยนคนใหม่เท่านั้นเอง
คุณ